มันหลายตัวแท้ โอ้ หลายตัวแท้มาดิ
โอ้
ไปเลย กูจับอยู่ตรงกลางดอกจะจับอยู่น้ำขอบ เออ เออ เอ้ย นึกก็ เห็นแห้ง
อันนี้นะคะ พี่น้องหลังจากที่เราไปหาปลาในห้วยมาเนี่ยนะคะปลาที่หาได้ หลายแห้งพี่น้องคะ กำลังคั่ว ได้ปลายังแน่แม่ เขาเอิ้นปลาหยังปลาอีไทย
ทุกชนิด
ทุกชนิด
ไม่ใช่ปลา
กำลังคั่วพี่น้องคะ ปลาหลายคักหลายแน่สะอ่อน
ปลาตองพี่น้อง
ปลาตองก็มี
ลาบเหนียวมื้อแลง
คุณน่ะ ปลาตอง หลายแห้งเต็มสองกะละมัง
กำลังค้นหาปลากระแยง บ้านเราเอิ้นปลากระแยงเพิ่นจักเอิ้นว่าอิหยัง
ปลากระแยงย่านปลากระแยงปักมือเด้อนี่ได้ใส่ สวัสดีจ้าพี่น้องก็มาพอกันอีกแล้วจ้ะในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวมื้อนี้พาพี่น้องมากินบักม่วงนะคะบักม่วงใบโบก อันนี้บักม่วงใบโบกนี่จะกินได้เฉพาะเป็นบักม่วงน้อยเด้อพี่น้องค่ะบักม่วงน้อยมันจึงจะเอาเม็ดออกได้มันแล้วแต่ผู้มักค่ะ กินยากหากินยากอยู่เด้มันเป็นแค่ฤดูกาลของมันนะคะ อืม ปาดหัวมันออกเอาเม็ดมันออกนะคะ อือหือ อืมจะเหลือแค่นี้ ถ้าบ่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอาเข้าไปนะคะ เมนูผู้เฒ่ามักเด้อพี่น้อง พ่อกับแม่กับยายเพิ่นสอนกินแต่น้อยๆนะคะ อือหือ แซ่บ ก่อนกินก็ต้องล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยพี่น้อง หวานแห้ง เอาเข้าใส่เข้าไป แซ่บหลาย ปั่นปั่นให้มันเข้ากันกับเนื้อมัน อืม หอมแห้งพี่น้อง หอมหวาน ผู้ใดเคยกินแน่พี่น้องคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยค่ะ เมนูนี้ใครเคยกินแน่ อืม กินขอก็บอกม่วง แซ่บ ฝนกระตกพี่น้องค่ะ อาจจะมีเสียงฝนเสียงอย่างแน่เลยค่ะ ฝนตกเบิดมือเลยมันเลย พายุเข้า อืม แซ่บหลาย ผักไผ่มักมันด้วยพี่น้องค่ะ รอคอยฤดูนี้มาโดดนะคะกว่าสิได้กินได้เนี่ย มีอยู่ฤดูเดียว หากินตามฤดูมันนะคะมันบ่คือบักม่วงชนิดอื่น แซ่บ หวาน อืม ใจแห้ง อืม คลิปนี้ถ้ากินบ่สุภาพจังได ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะค่ะเนาะ <laughs> เห็นในบักม่วง แซ่บ แซ่บคักแซ่บแน่ ไปเฮ็ดงานกรุงเทพนะคะพี่น้องหลายปี บักม่วงสิบ่มีขายเลยอยู่กรุงเทพ บ่ได้กินหลายปีแห้ง อืม อยากให้ซิมเด้เนาะผู้บ่เคยกิน <laughs> มันจะคือคล้ายๆข้าวเหนียวมะม่วงนะพี่น้อง อืมเนยนี่สมมากเลย สมหวานหวาน คักขนาด อืมบีบใส่อืมเนาะเข้ากันแล้วก็กินเลยบัดนี้ อืม แซ่บ อืม อืมเนยนี่เปรี้ยว อืม อันนี้หวาน เสียบกินย่ามอะไรก็หอม มีกลิ่นเฉพาะตัวนะคะ กินส้มก็แซ่บ แต่น้อยหน่อยๆนะเอามากินส้มนี่ก็แซ่บเพื่อกัน กินซุปก็แซ่บ อืม อืม อืมพี่น้องค่ะ โอ้ย ของจื้มกึ่มอยู่กินคักกินแน่ เอิกล่องอีกอันอย่างหนึ่ง หมกม่วงซี่อีกอย่างหนึ่งพี่น้องแซ่บแซ่บม่วงซี่กินได้เบิดเปลือกนะคะม่วงซี่ อืม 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 แต่บ่เคยเห็นวิธีการกินมะม่วงแบบนี้นะคะ <laughs> บางภาคนะคะบางหม่องเพิ่นอาจจะบ่ได้กินจังซี่นะคะ ห่วยโดด
เรา กินข้าวว่าโอ้เก่งว่ะอ้าได้เต้นกับเก่ง
อื ม
นี่กองเขาในลูกกิน
เบิดนะคะพี่น้องค่ะ กินเขาก็บอกม่วง <laughs>
คักแท้ว่ะ
เอาพี่น้องมื้อนี้ถ้ากินบ่สุภาพจังไดก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆนะคะมื้อนี้พามากินบักม่วงหน่อยนะคะกับข้าวพี่น้องคะบายโบกบางถิ่นบางหม่องเพิ่นอาจสิฮู้จักนะคะวิธีการกินแต่ว่าบางภาคบางหม่องเพิ่นก็บ่เคยเห็นนะคะถ้าเห็นกินใส่มือลุ่มล่ามบ่สุภาพจังใดก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายทางบ้านเพิ่นกินจังซี่นะคะพี่น้องพ่อกับแม่ตากับยายเพิ่นก็พากินจังซี่มาตั้งแต่น้อยเนาะค่ะ อ่ะสำหรับมื้อนี้ก็สิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ